ได้ค่ะ เรื่องไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องนะคะ เป็นกฎหมายที่ออกมาเมื่อปี 2563 ค่ะ ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 20 ตรี ซึ่งเป็นเรื่องที่ใช้ทุกศาลทั่วประเทศในตอนนี้ ในส่วนของศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดเชียงรายเองเนี่ยเล็งเห็นถึงความสำคัญเรื่องของการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้อง และอีกทั้งเป็นนโยบายของสำนักงานศาลยุติธรรม และของท่านประธานศาลฎีกาที่ต้องการให้ประชาชนได้รับทราบเกี่ยวกับเรื่องการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องว่ามีประโยชน์อย่างไร ในส่วนของศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดเชียงรายนั้น เนื่องจากว่าเรา ได้รับข้อมูลมาว่าเป็นศาลที่มีคดีที่เกี่ยวกับการฟ้องหย่าแล้วนำบันทึกท้ายทะเบียนหย่ามาฟ้องที่ศาลเป็นจำนวนมาก ซึ่งเรียกได้ว่าถ้าในภาคเหนือนี้เนี่ยศาล เยาวชนและครอบครัวจังหวัดเชียงรายเนี่ยมีมากเป็นอันดับ2รองจากจังหวัดเชียงใหม่ เราจึงคิดว่า ทำยังไงถึงจะทำให้ปริมาณคดีตรงนี้เนี่ยลดลง แล้วก็ไม่ต้องทำให้ประชาชนเนี่ยต้องเสียค่าใช้จ่ายในส่วนนี้โดยใช่เหตุ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องออกมาให้ความรู้แล้วก็ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องนี้ ทุกท่านที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง ค่าอุปการะเลี้ยงดูบุตร แล้วก็เรื่องการเลี้ยงดูบุตรว่าใครจะต้องรับผิดชอบเป็นฝ่ายดูแล หรือในกรณีที่มีบุคคลที่3ที่จะต้องมีการ มาเจรจาว่าจะต้องจ่ายค่าทดแทนกันอย่างไร ตรงส่วนนี้เนี่ยสามารถที่จะมาใช้บริการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องได้ เพียงแค่มาที่ศาลแล้วก็มายื่นคำร้อง การยื่นคำร้องก็ไม่เสียค่าใช้จ่าย ทุกอย่างฟรีค่ะ เรามีเจ้าหน้าที่คอยช่วยเขียนคำร้องให้ พอเขียนคำร้องเสร็จ เราก็จะมีผู้ประนีประนอมของศาลคอยช่วยไกล่เกลี่ยว่า ใคร จะต้องรับภาระหรือว่าดูแลบุตร ใครจะต้องจ่ายค่าอุปการะเลี้ยงดูบุตร และจะต้องจ่ายเป็นเงินเท่าไหร่ เป็นระยะเวลาเท่าไหร่ หลังจากที่ตกลงกันได้แล้วเนี่ยก็จะมีการทำสัญญาประนีประนอมยอมความนะคะ แล้วหลังจากนั้น ศาลก็จะมีคำพิพากษาตามยอม ขั้นตอนกระบวนการเหล่านี้เนี่ยใช้เวลาเพียงแค่วันเดียว จบค่ะ แล้วหลังจากนั้นทั้งคู่ก็นำสัญญาประนีประนอมยอมความ แล้วก็คำพิพากษาตามยอมเนี่ยไปที่ว่าการอำเภอไปจดทะเบียนหย่าได้เลย โดยที่ไม่ต้องไปให้เจ้าหน้าที่เขา ทำบันทึกข้อตกลงท้ายทะเบียนหย่าอีก แล้วหลังจากนั้นเนี่ยหากฝ่ายใดไม่ปฏิบัติตาม สัญญาประนีประนอมยอมความตรงนี้เนี่ย ก็สามารถที่จะมายื่นคำร้องขอต่อศาลให้ออกคำบังคับอีกฝ่ายหนึ่งได้ทันที โดยที่ไม่ต้องมายื่นฟ้องต่อศาลใหม่แบบที่ผ่านๆมาอีกแล้ว ขั้นตอนเหล่านี้มันจะทำให้ประชาชนเนี่ยประหยัดค่าใช้จ่าย แล้วก็ไม่เสียเวลาด้วย อีกทั้งไม่ต้องเสียสุขภาพจิตด้วยค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่า เป็นอันดับ2รองจากเชียงใหม่ในภาคเหนือ เราถึงต้องลงมาให้ความรู้เพื่อที่จะให้ประชาชนใช้บริการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้อง เพราะว่าแต่เดิมเนี่ย ถ้ามีการฟ้องแล้วไปไกล่เกลี่ยหลังฟ้อง มันก็จะทำให้เขาต้องเสียค่าใช้จ่ายตั้งแต่แรกเลย ตั้งแต่ค่าทนายแล้วก็ค่าขึ้นศาล แล้วพอหลังจากนั้นพอมีการไกล่เกลี่ยมันยอมความกันได้ ซึ่งเราเห็นแล้วว่า ถ้ามันตกลงกันได้ตั้งแต่ก่อนที่จะมีการฟ้องมันจะดีกว่าค่ะ ได้ที่ ศูนย์ไกล่เกลี่ยของศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดเชียงรายอยู่ข้างขนส่งจังหวัดเชียงรายนะคะ
ไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องนะคะ ซึ่ง
มองทุกกล้องเลย จะรัวรัว